สิ่งที่ คนเรา หวงแหนที่สุดแล้วก็รักที่สุด และอยากเป็นเจ้าของมากที่สุด ก็คือใจเรา เราจะบอกว่าเราไม่รักใจเราหรอก เรารักคนอื่น อันนั้นก็ยังไม่ถูกต้องนะ เราจะเห็นว่า เราจะทำอะไรก็ตาม เราทำเพื่ออะไร เพื่อมันถูกใจเราใช่ไหม บางทีเราก็บอกว่าเอ๊ะแล้วเวลาเราเอาใจคนอื่นล่ะ เพื่อให้ถูกใจคนอื่นล่ะ อันนั้นเพื่อถูกใจเราหรือเปล่า อันนั้นไม่ใช่หรอก เราจะดูว่าเนี่ย เราเอาใจคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่น ทำอะไรให้ถูกใจคนอื่นผลสุดท้าย ก็ทำเพื่อทำให้คนอื่นถูกใจเราเช่นเดียวกัน เพื่อความถูกใจของเรา อันนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับของธรรมชาติที่เราทำทุกอย่างก็เพื่อมันถูกใจเรา เราทำอย่างไรให้ถูกใจเรา การคิดการพูดการทำทุกอย่างก็เพื่อตรงนี้แหละ เพราะนั้นสิ่งที่เรารักที่สุด หวงแหนที่สุดก็คือจิตใจของเรา เราจึงจำเป็นจะต้อง ดูแล เอาใจใส่ รักษาใจของเราเนี่ยให้มันเป็นปกติเข้าไว้ บางครั้ง ร่างกายมันเจ็บไข้ได้ป่วย กายมันป่วย ก็เป็นเรื่องของกายอย่าให้ใจเป็นทุกข์อย่าให้ใจป่วยด้วยปวดฟันอย่าให้ใจปวดด้วยรู้เอาไว้ ปวดเข่าปวดหลังอย่าให้ใจมันปวด ให้รู้เอาไว้ รักษาใจเอาไว้ดูแลใจให้ดี ข้าวของต่างๆเนี่ย ที่มันเสียหายไปเนี่ย ให้มันเสียเฉพาะสิ่งของนะอย่าให้ใจมันเสียนะ สิ่งของเสียเนี่ยบางทีมันซ่อมได้หามาเปลี่ยนใหม่ได้ โอ้แต่ใจเสียนี่มันซ่อมยาก หาเปลี่ยนนี่ก็ยากมาก มันหาไม่เจอเลยไปเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจได้ สิ่งของเสียหายแต่ให้ใจเสียหาย อันหนึ่งก็คือของบางอย่างเนี่ยมันอาจจะสูญหายไปจากเราได้ คนที่เรารัก คู่ครองของเรา แล้วก็ ข้าวของสิ่งต่างๆเนี่ย อาจจะสูญหายไปได้ อันนั้นเป็นสิ่งภายนอกแต่ว่า ให้มีสติระวังใจไว้ อย่าให้ใจมันหาย ของหายอาจจะแจ้งความ ให้คุณตำรวจช่วยหาได้แต่ถ้าใจหายนี่มันแจ้งความไม่ได้นะไปแจ้งที่ไหนไม่ได้นะเราต้องหาเองเนี่ยเพราะฉะนั้น ของหายอย่าให้ใจหาย เราต้องดูแลใจเราให้ดี การดูแลใจนั้นก็คือการมีสติ ดูแลจิตใจให้เป็นปกติ มีคำคำหนึ่งที่เรามักจะพูดว่า เราควรจะมาฝึกฝนจิตใจเอาไว้แต่นี่เป็นคำพูดนะอันที่จริงนี่ ใจนี่ไม่ต้องฝึกฝนหรอก เพราะเขาดีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ควรจะฝึกฝนนี่ก็คือ นิสัยของเราต้องควรจะฝึกฝนให้มันดีใจเขาดีอยู่แล้วเหมือนอย่างกับดวงอาทิตย์ เขาส่องสว่างอยู่แล้วในตอนนี้นะ อาจจะดูท้องฟ้ามืดครึ้มไปบ้าง อันนี้ไม่ใช่ดวงอาทิตย์มันจะดับลงไปนะ ดวงอาทิตย์เขายังสว่างอยู่แล้วแต่ว่าถูกเมฆหมอกต่างๆเนี่ยมาปกคลุม เมฆฝนฤดูกาลเนี่ยมาปกคลุมทำให้ ดวงอาทิตย์เนี่ยดูเศร้าหมองไปที่จริงเขายังสว่างอยู่ เขาอยู่อีกด้านหนึ่งของเรา ใจเราก็เหมือนกันนะเขาดีอยู่แล้วเขาเป็นปกติอยู่แล้วแต่เศร้าหมองไปเพราะว่าถูกกิเลส ที่มากับความคิดมันจรมาสู่จิตเป็นครั้งคราว ทำให้จิตเนี่ยมัวหมองเพราะนั้นใจเรามันดีอยู่แล้วที่ต้องระวังก็คือระวังความคิด ระวังนิสัยของเราที่ชอบเชื่อความคิด ปัญหาคือการเชื่อความคิดแล้วก็ทำตามความคิดด้วยแล้วเข้าไปอยู่ในความคิด ยึดมั่นถือมั่นไอ้ความคิดนี้เป็นเรานี่หนักเข้าไปใหญ่เลยจึงทำให้จิตใจเนี่ยต้องมัวหมองไป เพราะฉะนั้นเราต้องมีการฝึกสติ ให้รู้เท่าทันความคิด มีสติเจริญสติ ก็เพื่อให้จิตใจเนี่ยเต็มไปด้วยสติเป็นเกราะป้องกันความคิด ไม่ให้เข้าอยู่ในปรุงแต่งในจิตใจของเรา อันนี้สำคัญนะเพราะฉะนั้น จิตใจเนี่ยไม่ต้องไปฝึกฝนก็หรอกแต่ฝึกฝนที่นิสัยใจคอของเราฝึกหัดดัดนิสัย ที่ชอบเชื่อความคิดแล้วก็ทำตามความคิด จึงทำให้จิตใจนี้ต้องมัวหมอง เราเพียงแต่มีสติ รู้สึกตัวไปเรื่อยๆเนี่ย รู้ให้ทันความคิดมันคิดปั๊บ รู้ปุ๊บ มันคิดปุ๊บมีสติรู้ปั๊บแค่รู้เฉยๆเนี่ยถ้าดูแลใจให้เป็นปกติแล้วไม่ต้องไปขับไล่ความคิด หรือไปห้ามความคิดแค่รู้ทันว่ามันคิดอ๋อจิตก็เป็นปกติแล้ว อันนี้เป็นความคิดที่มันปรุงแต่ง ที่เราไม่ได้เชื้อเชิญ จะเรียกว่ามันเป็นแขกหน้าเก่าๆนำเรื่องเก่าๆมาหลอกลวงเราอยู่เรื่อยๆเนี่ย เราก็จะรู้ให้ทันในตัวนี้นะเป็นความคิดที่เราไม่ได้ตั้งใจคิด แต่ถ้าเรามีสติรู้ทันความคิดที่มันปรุงแต่งบ่อยๆเนี่ย เราจะเห็นนะเห็นความคิด ที่มันเกิดจากจิตใจเรา ที่บริสุทธิ์คือคิดด้วยสติจะเห็นความคิดอีกชนิดหนึ่งที่คิดด้วยสติที่ไม่ใช่ความคิดที่มันปรุงแต่งอยู่ภายนอก เห็นมันแตกต่างกัน ความคิดด้วยสติเนี่ย จะคิดที่เป็นระบบเป็นระเบียบ รู้เหตุรู้ผล รู้ถูกรู้ผิดรู้ดีรู้ชั่ว รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็สามารถใช้ได้เป็นระบบกว่าความคิดที่มันปรุงแต่ง บางคนสงสัยว่าเอ๊ะเราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้คือความคิดปรุงแต่ง อันนี้ความคิดที่เราตั้งใจคิด เราอาจจะแบ่งแยกได้นิดหน่อยก็คือว่า ถ้าความคิดปรุงแต่งเนี่ย มันจะมาคิดเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเรากำลังทำอะไรเพลินๆเนี่ยกำลังฟังธรรมะเพลินๆเดี๋ยวมีความคิดมายั่วละปรุงแต่ง ฟังไม่รู้เรื่องบ้างรำคาญบ้างอันนี้คิดปรุงแต่งทั้งนั้นนะ แล้วมันจะคิดยาวความคิดปรุงแต่งนี้มันยาว บางทีนอนไม่หลับเพราะความคิด สว่างแล้วยังคิดไม่จบเรื่องเลยอันนี้คือความคิดปรุงแต่ง ยาวแล้วก็จบได้ยากและคิดแล้วทำให้เราต้องเหน็ดเหนื่อยแล้วก็วิตกกังวลมากยิ่งขึ้น คือความปรุงแต่งบางที มันคิดข้ามคืนข้ามวัน ข้ามเดือนข้ามปี ข้ามภพข้ามชาติโกรธอยู่นั่นแล้ว หงุดหงิดอยู่นั่นแล้วน้อยใจอยู่นั่นแล้ว อันนี้คือเรื่องของการปรุงแต่งที่เราไม่ต้องการนะแต่มันห้ามไม่ได้ หนักจิตหนักใจ ถ้าเป็นความคิดที่เกิดจากสติปัญญาเนี่ย เพราะมันเป็นระบบมันไม่ยาวคิดแล้วจบได้ง่าย คิดวางแผน คิดหาเหตุผล คิดแก้ปัญหา มันจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็จะรู้จักวางความคิดในขณะนั้นได้ แม้แต่ในขณะที่ปฏิบัติธรรมเจริญสติอยู่ก็ตาม บางทีมันมีความคิดปรุงแต่งเข้ามาอ๋อเราก็รู้ว่าปรุงแต่งแล้วก็มีความคิดที่ตั้งใจคิด โอ้ยความคิดแบบเนี้ย มันเป็นความคิดปรุงแต่งนะเราไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะเราก็จะรู้ทันว่าอ๋อนี่ความคิดที่เจตนาคิดตามหลังไปทีหนึ่ง แล้วก็จะคิดว่าอ๋อเราควรจะปล่อยวางมันตอนนี้เรากำลังเจริญสตินะ เราจะหลงตามความคิดไม่ได้ทั้งคิดดีและไม่ดีต้องปล่อยวางไว้ก่อนอันนี้เป็นความคิดที่เกิดจากสติแล้วก็กลับมารู้สึกตัวเหมือนเดิม รู้ความคิดเฉยๆ อันนี้เป็นการดูแลจิต จิตก็เป็นปกติเพราะฉะนั้นจิตไม่ต้องไปฝึกฝนนะเพียงแต่ดูแลเขาให้เป็นปกติโดยการระวังความคิดที่มาปรุงแต่ง แล้วก็ไม่ต้องเชื่อความคิดแต่ให้รู้ทันแล้วก็ใช้ความคิดที่เกิดจากสติปัญญาของเรา อันนี้เราต้องฝึกหัดปฏิบัติ ฝึกให้มันต่อเนื่อง เราจึงจะเห็นไอ้ความคิดที่มันหลอกลวงเราได้นะ ทำให้ต่อเนื่อง ทำให้ถูกต้อง ทั้งในรูปแบบและก็นอกรูปแบบ ในแต่ละวันเนี่ยก็ให้มันสม่ำเสมอกัน เราปฏิบัติในรูปแบบแล้วอาจจะเดินจงกรม แล้วก็รู้สึกตัวไปแต่ละก้าวก้าวแต่ละก้าวก็รู้สึกรู้สึก เราต้องทำให้ต่อเนื่อง พอเลิกจากการเดินจงกรมแล้ว เราก็อย่าเลิกเลยอย่าทิ้งสติเอาไว้อย่าลืม เดินเข้าห้องน้ำก็มีสติตามรู้ เดินไปดื่มน้ำก็มีสติตามรู้ คือรู้ให้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ทั้งในรูปแบบและก็นอกรูปแบบผสมผสานกัน มันก็จะเป็นการพัฒนาที่สมบูรณ์ การทำที่ให้ผลเร็วเนี่ย ก็คือ ทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทำอย่างถูกต้อง สำคัญนะ ต่อเนื่องแล้วก็ถูกต้องต่อเนื่องนี่เป็นความเพียร ถูกต้องเนี่ยถือว่าเป็นการปฏิบัติที่ไม่ผิดทาง ถ้าเราทำถูกต้องแล้วแต่ไม่ต่อเนื่องประโยชน์มันก็จะได้น้อย ถ้าทำต่อเนื่องนานๆขยันทำบ่อยๆ แต่ว่าทำผิดเนี่ยมันก็ไปในทางผิดต้องสมดุลกันระหว่างการถูกต้องกับการต่อเนื่อง สมมุติว่า เราปลูกต้นไม้ไว้ต้นหนึ่ง ปลูกเสร็จแล้วต้องมีการรดน้ำ เราต้องรดน้ำให้ถูกต้อง ถ้ารดไม่ถูกต้องนี่ ต้นไม้เนี่ยอาจจะไม่ได้กินน้ำก็ได้นะเช่นต้นไม้เขาก็จะมีทรงพุ่ม เราไปรดที่โคนต้นมันเนี่ย บางทีรากก็จะไม่ได้ดูดน้ำ รากของต้นไม้เนี่ยมันจะต้องแผ่ขยายมาเท่ากับทรงพุ่ม แล้วก็รดรอบๆโคนต้นให้อยู่ระดับทรงพุ่มเห็นไหมรากก็จะดูดน้ำอย่างถูกตรงใช่ไหมเหมือนการให้อาหารที่ตรงปากของเราไปให้ทางจมูกนี่มันก็กินไม่ได้ รดน้ำให้ถูกต้องรดที่รอบๆทรงพุ่ม แล้วต้นไม้ก็จะดูดอาหารได้ถูกต้อง แล้วก็ต้องรดให้ต่อเนื่องคือรดตอนเช้า แล้วก็รดตอนเย็นให้ต่อเนื่องทุกวัน คำรดต่อเนื่องนี้ไม่ใช่รดทั้งวันนะรดทั้งวันนี้ก็ไม่ถูกต้องอีกต้นไม้สำลักน้ำตาย รดเป็นเวลาตอนเช้าตอนเย็น ทุกๆวันนะ ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโต การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน การเจริญสติก็เหมือนกัน การทำความดีก็เหมือนกัน ต้องทำให้ถูกต้องแล้วก็ต่อเนื่อง ทำความดีแล้วก็ต้องทำบ่อยๆมันจึงจะเห็นผลของความดี ไม่ใช่ทำความดีครั้งเดียวแล้วก็รอผล ให้ได้มากๆอันนั้นยังไม่ใช่ การเจริญสติก็เหมือนกัน ต้องรู้สึกตัวให้ต่อเนื่อง ให้เกิดความชำนาญและให้ถูกต้อง รู้ยังไงให้ถูกต้อง คือรู้ให้เป็นแบบธรรมชาติ รู้เฉยๆ ธรรมดา ไม่ต้องบังคับไม่ต้องเพ่งไม่ต้องจ้อง ปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติแล้วก็รู้ตามธรรมชาติ แล้วต้องรู้นานๆรู้บ่อยๆรู้ในทุกอิริยาบถตลอดทั้งวัน ลืมตาตื่นขึ้นมาก็รู้สึกตัวให้ต่อเนื่อง คำว่าต่อเนื่องนี่ไม่ใช่ว่าจะต้องไม่หลงลืมนะหลงลืมได้แต่ลืมแล้วเราก็กลับมารู้สึกตัวหลงไปเราก็รู้ต่อเนื่องแหละ หลงเผลอไปเราก็รู้ เพราะฉะนั้นการรู้ต่อเนื่องนี่ไม่ใช่ว่าต่อเนื่อง ติดต่อกันเป็นเหล็กเส้นนะไม่ใช่ เรารู้แบบ โซ่ ที่คล้องเป็นเปาะเปาะเพราะสติมันก็ไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป แต่มันเกิดไวดับไปแล้วเกิดไว หลงก็ไม่หลงนาน เผลอไปก็ไม่เผลอนานสติก็จะต่อเนื่องเผลอไปแล้วกลับมารู้ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ อันนี้ถือว่าทำได้ตลอดทั้งวัน บางคนบอกว่า เวลาทำในชีวิตประจำวันแล้วมันมักจะเผลอจะหลงก็ไม่เป็นไรนะ การเผลอการหลงนี่เป็นเรื่องธรรมดา แต่เราก็ เริ่มต้นรู้ใหม่ก็ได้ ไม่ผิด เรายังเป็นผู้ที่เดินทางอยู่ เรายังไม่เป็นผู้ที่บรรลุธรรมสติเรายังไม่เต็มร้อย เราค่อยๆฝึกฝนไป สำคัญที่ว่าเราต้องปฏิบัติต้องลงมือทำเอาเอง จะไปอ้อนวอนขอให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาที่อ้อนวอน เป็นศาสนาที่ต้องทำเอาเองพึ่งตัวเราเอง ก็โดยการ ปฏิบัติให้มีขึ้นในตัวเราด้วยฝีไม้ลายมือของเรานี่แหละ เราจึงจะได้ที่พึ่งคือธรรมะ เอาไว้ดูแล รักษาใจของเรา